อีกหนึ่งรถยุโรปที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับ Mercedes-Benz GLA สองร้อย ค่ะ
กระทัดรัดขับง่ายเหมาะอะใช้งานในเมืองนะฮะแล้วจะยกสูงขึ้นมาหน่อยนะครับก็เหมาะกับสภาพถนนเมืองไทยที่อาจจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่แล้วอาจจะมีน้ำท่วมน้ำขังบ้างก็ใช้แบบนี้ก็จะสบายใจนิดหนึ่ง
ทรงเขายังสวยอยู่นะ คันนี้ปีอะไรคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ แต่ความรู้สึกภายในเนี่ยทุกอย่างกริบมากๆ ระบบความบันเทิงอะไรเนี่ยต่างๆ ก็ใส่มาครบเลยรวมไปถึงค่ะระบบการขับขี่คันนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัย
ใช่ครับ
multifunction เต็ม
ใช่ครับ
สอง ข้างเลยนะคะทุกคนแล้วก็เป็นระบบ Paddle Shift ด้วยนะคะขับขี่สนุกแน่นอน
ครับ
คันนี้เลขไมล์เท่าไหร่คะ
แสนก็หลักพันเองครับหนึ่งแสนก็สามพันกิโล
อ่า ใครที่กำลังมองหา GLA สองร้อย อยู่เนี่ย อยากทราบแล้วค่ะว่าคันนี้ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่คะ
คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
กับเลขไมล์แสนนิดๆนะ
ใช่ครับ
รถปี สองพันสิบห้า ถือว่าใช้น้อยมากๆ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเลื่อนมาเห็นคลิปนี้มีอะไรให้พิเศษไหมคะ
ทางเรานะครับออกรถจบได้เลยที่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับและยังมีบริการหลังการขายนะครับ
ว้าว
warranty ให้นานสูงสุด สอง ปีนะครับพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับที่สำคัญเนี่ยมีใบ inspection ที่ออกจากทางวันทูคาให้นะครับ
นี่เลย
ใช่ว่าของเราเนี่ยเป็นรถยนต์เกรด A นะครับสำหรับใครที่ดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับทางเราได้ครับ
ถูกต้องค่ะ